พี่ตี
ว่าไง
ตอนนี้ในวอล
มึงใช่ไหมเนี่ยไอ้แฟง
ผมเองอ่ะผมส่งกำลังใจพี่ดูมันชอบล้อเรา
ปืนอ่ะมึงกินยากันมึงเล่นกับรถได้นะเว้ยไม่ต้องลงไฟก็ได้นะไม่ต้องมีปืนบนไฟก็ได้นะมึงเล่นกับรถเลยเพราะว่าเขาแม่งจะเอาตัวพวกแดกยากันพวกมีดอ่ะมาวิ่งไล่ปืนอย่างเดียวเว้ยเราตายหลังไฟเยอะจัดอ่ะ มึงแดกยากันบนรถแล้วมึงก็วิ่งวิ่งเอาอ่ะขึ้นรถเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่ต้องล็อกรถนะมารวมมาเดี๋ยวมารวมมันเนี่ย40ยังเนี่ย
มึงไม่กลัวงูเลยนี่หว่าไอ้แฟง
พี่แฟงเอ้ยเฮียใช่แน่หลายเนี่ยโอ้พี่ทำอะไรเนี่ย
มึงไม่กลัวงูเลยนี่หว่า
พี่แฟงเอาอีกแล้ว
ย่อ
อันนี้คือการเจอของคนชอบล้อหลอก
ไม่ครับว่าไง
ไอเจอชีวิตจริงอ่ะ
ตอนนี้ผมเหลืออยู่30คนนะขอ30ได้ไหมครับลุงอาวุธใช้อะไรก็ได้ครับใช่ครับ
30โอ้โห
มึงนี่เป็นวลีตั้งแต่เด็กเลยนี่หว่าไอ้สุพัฒน์มาดูงู
เฮ้ยตอนนี้เขาขอ30 30อ่ะไอ้เหี้ยคนเขาหายอ่ะ คัด
เดี๋ยวรอให้
ไม่ได้มึงเล่นปืนตี
เดี๋ยวผมสละตัวผมเองครับ
มาคนที่สมัครมายืนตรงนี้ได้10คนเนี่ยมาตรงกูเนี่ยมาลงมาได้10คน10คน10คน มาตรงกูเนี่ยมาตรงกูเนี่ย
ลุงตัวหายครับ
เนี่ยตรงนี้10คน ไอ้แฟงไม่ได้หนึ่งหนึ่ง
เอาคนที่ไม่ใช่ตัวจริงก่อนไหม
3 4 5ไอเป็ดไม่ได้
เป็ดมึงด้วยเหรอไอเป็ด
ไปตีนไอเป็ดไปกระตีนไอปืนไปกระตีน
เป็ดไม่ได้
อันนี้ใครบ้างเนี่ยกี่คนแล้วนับดิหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดคน แปด
เดี๋ยวก็โดนด่าหรอกพี่
เก้าอีกคนนึงอีกคนนึง
ลุงพี่บ๊อบนั่นเนี่ย
ไอ้บ๊อบไปกระตีน ขาดอีกสองขาดอีกสอง หนึ่งสอง ไม่มันนับกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
คนครับ
อีกสองคน
สิบคนหนึ่งครับลุงอีกคนเดียว
อีกคนนึงอีกคนนึงขออีกคนนึง อีกคนนึงอีกคนนึงขออีกคนนึงขออีกคนนึง
ให้คนนี้ขับรถมาไหมครับจะได้นับ
เออมึงออกวอมึงออกวอ อีกคนนึงไอ้เต๋ยใช่ไหมไอ้เต๋ยครบครบโอเคครบครบครบออกวอเลย
สู้ๆนะเจ๊
เจ็ดเจ็ดไอ้ให้แต่ให้
นับที่มีคนในนี้
หัวแถวนับหนึ่งสอง
คนเล่นไม้ไหมล่ะคนที่ออกไปอ่ะ
เออใครเล่นไม้บ้างอ่ะคนที่ออกไปเขาบอกว่าเล่นทุกอาวุธได้เลยเขาบอกอยากเล่นอะไรก็เล่นได้เลย
ครบแล้วครับ
สนามห้าแล้วนะครับลุงมีสนามห้าตัว
ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์
เขาเล่นได้ทุกอาวุธ
อ๋อครบแล้วนะครบแล้วนะพร้อมยังอ่ะ
อะไรนะครับลุง
พร้อมยังพร้อมยัง
ฮัลโหลครับพี่เกาะลุงเขาถามว่าพร้อมยัง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เลือดไหลอ่ะ
มาเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วมาขึ้นรถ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 มาเต็มตัวเต็มตัวชนลองเล่นเล่นบัมนะเล่นบัมนะฟังเสียงกูนะเล่นบัมนะ มาบัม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 
สุภาพมึงล้อหลอกเหรอ
ชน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  เล่นตรงป้ายนะลงตรงป้ายนะป้ายโฆษณาป้ายโฆษณาอันใหญ่อ่ะป้ายโฆษณาอันใหญ่
ป้ายเหลือง
ป้ายเหลืองป้ายเหลืองป้ายเหลืองมาลงป้ายเหลืองลง
ป้ายยศน้ำตานะป้ายยศน้ำตา
ป้ายเหลือง
ลงไปเหลืองลงไปเหลือง
ลงไปเหลืองลงไปเหลือง
ไปเหลืองไปเหลืองลงไปเหลือง
ลงเลยลงเลยลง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 
ปืนนะพี่ตรงต้นไม้ตรงเนี้ย
ดันเลยดันเลยเล่นดันเลยเล่นดันเลยโฮโฮรอเพื่อน
เฮ้ยปืนข้างหลังบ้านเราปืนข้างหลังบ้านเรายิงฟรี
ไล่ส้มไล่ส้มไล่ส้ม
sorry เอ้ยชุบ
ไล่ส้ม
พี่โดชุบได้ชุบถึงว่าพี่โดชุบถึงไหมชุบถึงไหมมากลางไฟหน่อยมาเติมเพื่อนกลางไฟหน่อยเติมเพื่อนกลางไฟหน่อยเติมเพื่อนกลางไฟมาเพื่อนมาเล่นกลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟเฮ้ยเติมเพื่อนกลางไฟหน่อย เฮ้ย เฮ้ยซอยนี้เฮ้ยเขาชุบ
ร
เขาอยู่บนรถเขาอยู่บนรถชน
เฮ้ยมึง
ชนชนปืนหลับเพื่อนหน่อย
ซับเพื่อนไอ้ชุบเพื่อนด้วยเป็ดชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายกลางวงไฟเยอะอยู่
ชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้วครับชุบเพื่อนแล้วครับ
เอ้ยยิง
แข็งจัดเลยเพื่อน
ยิงใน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 เออสวย
แข็งจัดเลย
ยิงเพื่อนหน่อยชุบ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 เพื่อนกลางไฟหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายกลางไฟเยอะเพื่อนตายกลางไฟเยอะ ชุบเพื่อนชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยชุบเพื่อนกลางไฟชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยเพื่อนนอนนานแล้วเพื่อนนอนนานเพื่อนนอนนานเพื่อนนอนนานกลางไฟเพื่อนนอนนาน
อยู่ในสวนส้ม
รถชุบหน่อยน้อง
มีเยอะเลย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 มีเยอะมึงอย่าดาวชนเขาชุบฟรีเขาชุบฟรีกลางไฟชุบฟรีกลางไฟแก้ปืนด้วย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 
เยอะจัด
จบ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 
ดึงไม่กลางไฟหน่อยดึงไม่กลางไฟหน่อยดึงไม่กลางไฟหน่อย
ดึงเวทหน่อยดึงเวทหน่อยดึงเวทหน่อย
พี่ตัวชุบกลางหนุนหน่อยพี่ชุบกลางหนุนหน่อยเล่นมีหน่อยเว้ยมันชุบฟรีมันชุบฟรีกลางหนุนเพื่อนมันชุบฟรีกลางหนุนเล่นไปชุบหน่อยลุงยันหน่อยมัน
ตรงไหนอะคันเดียวไอ้หมึกยังอยู่เลย
ชุบเลยชุบเลยเพื่อนตายนะเพื่อนตายนะ
น้ำมันปั๊มน้ำมัน
นี่มาจากหลังไฟเรา
ตรงปั๊มไม่หมึกอยู่ตรงปั๊มนี่มันดีเนี่ย
เออก็ช่วยอยู่นี่ไง
ปืนเข้าข้างหลัง
ตกแล้วตกแล้วไปขอไม้หนึ่งคนตรงปั๊ม
กลางมันกลับไปตรงกลางมัน
คือนั่งกินยากัน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีก
มาช่วยกันดันมาช่วยกันดัน
ตายเพื่อนคนนี้ตายเพื่อนคนนี้ตายชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอ้ยหลงกลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟด้วยกลับมาเล่นกลางไฟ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 ฮัลโหลเพื่อนกลางไฟแล้วหายกลางไฟแล้วหายจะตายแล้วกลางไฟแล้วหายฮัลโหลเพื่อนเกิดแล้วกลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟเกิดแล้วกลับมาเล่นกลางไฟเกิดแล้วกลับมาเล่นกลางไฟเพื่อนกลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟฮัลโหลชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยชุบเพื่อนกลางไฟหน่อย
คนบอกเพื่อนไปชุบเพื่อนหน่อยดิ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมา
ตกหลังไฟเราตกแล้วไม้มา
เลยขึ้นมาเลยปีศาจขึ้นมา
ยอดล็อกไว้ก่อนนะยอดเดี๋ยวไล่ปืนเอง
ออสมึงเก่งอ่ะมึงมาช่วยยิงหน่อยดิ
ปืนบนปั๊มยิงฟรีปืนบนปั๊มยิงฟรีเพื่อนปืนบนปั๊มยิงฟรีปืนบนปั๊มยิงฟรีปืนบนปั๊มแก้ปืนบนปั๊มหน่อยแก้ปืนบนปั๊มหน่อย
โดนยิงเนี่ยกูยังไม่โดน
แก้ปืนบนปั๊มหน่อยเพื่อนปืนเขาเล่นฟรีปืนเขาเล่นฟรีเขาชุบฟรีจัดเลยเพื่อนเขาชุบฟรีจัดเลยปืนเขาเล่นฟรีปืนเขาเล่นฟรี
ปืนมาฆ่ามา
ลุมยันหน่อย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 มาลุมยันกันหน่อยลุมยันหน่อยลุมยันหน่อยลุมยันหน่อย
กูโดนสองครั้ง
ลุมยันหน่อยลุมยันลุมยัน
เพื่อนดิช่วยกัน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 
ไหวแล้วเรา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 ไหวแล้ว
เก็บตัวชุบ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 หน่อยเก็บตัวชุบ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 เขาชุบกลางไฟเยอะเขาชุบกลางไฟเขาชุบกลางไฟเขาชุบกลางไฟ
รีขึ้นมาเรารีไหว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 ปืนเขาเล่นฟรีนะปืนเขาเล่นฟรีบนหลังคาเพื่อนปืนเขาเล่นฟรีบนหลังคาปืนเล่นฟรีบนหลังคาปั๊ม
ปืนเยอะ
โก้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 
เฮ้ยตายตายตาย
พี่กินตายมั้งวะช่วยไปกินหน่อยช่วยไปกินหน่อยไอ้โก้โก้โก้ช่วยหน่อยช่วยโก้ช่วยไปกินช่วยไปกินชุบกลางไฟหน่อยเพื่อนตายสามเพื่อนตายสามชุบมาตินชุบมาตินหน่อยมาตินมาตินมาตินชุบมาตินแล้วชุบมาตินชุบมาเอ้ยเอ้าชุบไม่โดน
หน่อยมาซ้ำหน่อย
ชุบโดนแล้วยิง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 
มันยิงกูไหมเนี่ยเฮ้ยพวกกัน
สื่อสารลุมยันหน่อย
แดง
สีขาวรถขับน้ำเงินยิงกูทำไมเนี่ย
ล่วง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 
นึกแต่เส้นบัญชี
ปืนล่วงอีก
หลังไฟหลังไฟเขาไม้มาดิไอเดียวไอเดียวไอเดียว
กระดิตรงนี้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 ตัวลุมยันโอเคมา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 ตรงนี้
ติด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 
ยัดยัด
ติดติดติดยี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบเพื่อนอันนี้ตายปะ
เดี๋ยวพ่อยังเดี๋ยวพ่อยัง
อ๋อ ช่วยเขาเลยช่วยเขาเลย
โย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  เฮียตั้งแต่เส้นบัญชีอ่ะ จึ๊ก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  ไม่บัฟมันก็จะเหงางี้
หาย
ไม่มีพลัง แต่วันพรุ่งนี้เดือดแน่กูบอกเลยวันพรุ่งนี้พังอะบัฟกันเป็นพังไปข้างนึงอะพรุ่งนี้ ก็พังไปข้างนึงอะ
โดนยิงฮะ
thank you กีนพี่โดพี่จะไม่รอด
กูเห็นมึงเย็นนิ่งเลยนะกีอะไรพี่
คนชุบเขายัง
มึงเล่นเป็นแบบมันหุ่นเนี่ย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไม่ก็ผมมียากันตันแล้วผมก็ไม่โดนไล่ผมมายืนตั้งใจยิง
ใครไม่มีเหรียญทองนะแต่แกวิ่งมานี่หน่อยดิ
พี่ตีชนตาย
เฮ้ย เสียไม่ได้เวลาถ้าเจอรถบั๊กอะครับที่ประเทศเนี่ยพยายามดันรถนะครับดันรถด้านหลังแล้วก็เตะหนึ่งทีอะครับมันจะขึ้นรถได้เลยสมมติจะเจอรถบั๊กนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไอเจ๋งมาจากไหนเนี่ยเจ๋ง
ขอบคุณครับลุงแม็คขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ยระวังโทษที โอ้ย
ลุงบามซัมเบ้จัด
ลองใส่กระสุนช้าจังวะพี่
ไอ้เหี้ยอะไร
ไม่ตัวอาร์มันทับ
ที่แล้วเมื่อกี้กูเห็นนะ
เวลา reload แม่ง reload ไอ้นี่เลย
ยิงกูไหมก็ไม่รู้
ทำไมกูรู้สึกเมืองบนเริ่มแหลกแล้ววะไอ้เหี้ยขยับตรงมาหน่อยนะตรงมาปั๊มน้ำมันนู่นเลยนะ <coughs> ตรงมา
ครับไม่ไหวแล้ว
เออตรงมาปั๊มน้ำมันนี่เลยไอ้เหี้ยเริ่มแหลกแล้วตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยป๊อปโคตรเยอะเลย นี่ตรงนี้ลานโล่งตรงนี้ลานโล่งตรงนี้ลานโล่งตรงมานะตรงจะมีร้านป้าเซ็งอยู่อ่ะป้าเซ็งขายของชำอ่ะ ร้านผลไม้อ่ะขายส้มข้างทางเนี่ย
อร่อยไหมครับร้านนั้นลุง
ผลไม้เด้าแถวเนี้ย
ยิงล้อกันทำไม แม่ยิงล้อกูก่อนแหละ
ฝั่งโอเคได้ซ้อมไหมเขาน่าตอนนั้นมันโดนเซิร์ฟยิงไว้อันนั้นน่ะมันโดนเซิร์ฟยิงแล้วก็เห็นชักมันไอ้นี่แหละเข้าใจหัวร้อนใช่ใช่มันโดนเซิร์ฟมันโดนยิงอะครับตอนนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วตอนเนี้ย วันพรุ่งนี้คิดว่าไม่มีปัญหาเหมือนกันนะ ไม่เปิดเพลงในรถกดอะไรอ่ะทำไมเปิดไม่ได้
F ครับลุง
F มันลงรถไอ้โง่เอ้ย
ไม่ตัว G ก็ตัว M
ตัว M
เอาเพลงอะไรดิเอาเพลงอะไรดิเอาเพลงอะไรดิเรื่องเพลงมันหนึ่งดิ เอาเพลงอะไร ของแท้อะ ของแท้
แต่พี่ ที่ไหนครับ
ตรงมาไอเนี่ยตรงอะไรวะบอกเพื่อนดิ
มาทางโฮกล้วยเก่า
อะไรอ่ะโฮกล้วย
โฮกล้วย
ใครบิดมอไซค์อ่ะ
ตระกูลสี่อ่ะมันได้ทีละ4กล่อง แล้วก็เงินแดงได้ 4,000 บวกแล้วก็เงินเขียวได้ประมาณ 20,000 ต่อล้าน
ไปบิดแน่
แล้วแบบพอได้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ได้เหล็กทีละ200รวยจริงนะพี่ว่ารวยจริง จะได้วัด
อะไรวะไลท์ อะไรวะเนี่ย G6 เนี่ยเหรอ โอ้แก่ละ โอ้แก่เกินไอ้เหี้ยมึงเอาเพลงแบบอย่างแก่อะ โอ้แก่ชิบหายอ่ะ เออต้องอย่างนี้ดิ ไอ้เหี้ยแก่จัด มาอันนี้เราอยู่ครบป่ะเนี่ย
ก่อนไฟเรา
จะเรียกยังไงกูก็ยิง
มาไงมึกมึก
ไฟเปลี่ยนมีด
เฮ้ยมึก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 
มีดด้านไหนเออสวยเดียว
เออลุงไล่ไปครับลุง
มึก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 โดนนะมึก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 มึกโดนนะมึกตาย
ชุบลั่นเว้ย
แล้ว
จบแล้วเกิดละ เฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนมีดเว้ย
ชุบหน่อยตามมาเปลี่ยนมีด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 
ฝั่งบ้านเราบ้านเก่าเรา
เค
ไปเลยไปเลยไปเลยตรงไม่มี
โอเค
เก็บไม่ตายเก็บไม่ตาย
เขาเกิดเขาเกิด
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเลื่อนเลื่อน
ไม่ตายไม่ตาย
ชุบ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 
รีเลยก็ได้ครับรีเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ
ผมว่ารถจอดไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับ ไฟต่อเลยได้ไหม
ได้ได้ได้ดอก
เดี๋ยวคุยกันแป๊บเดียวครับน่าจะกินยากันไม่เยอะหรอกเนาะ คุยแล้วไฟต่อเลยไหมเหมือน
เราขยับมาตรงนี้เราขยับมาตรงนี้ เราขยับมาตรงมุมนี้มุมนี้มุมนี้
เราเซตต่อเลยใช่ไหม
เซตต่อไม่ต้องขับรถแล้วมึงลงมาเลยมึงลงรถเลยมึงลงรถเลยมันเลยมึงลงรถมาเลยมาเล่นตรงนี้เลย
ถ้าปืนรถไม่ต้องเล่นแล้วเด้อ
เอา
ฟังก่อนฟังน้องก่อน น้องว่าไงวะ
ก็อยู่ฝั่ง
เนี่ยมุมมองผมนะเมื่อกี้คือผมว่าเขาอ่ะหนึ่งเลยคือเขารู้ว่าเราไม่กินยากันใช่ปะเขาเอาไม้มาจ่อเอาไม้มาจ่อเสร็จปุ๊บตัวที่โยนล้มอ่ะนอนเสร็จปุ๊บโดนปักตายหาย
ใช่
เขาแบ่งเซตกันนะพี่
ที่ยังไม่กินยากันละ
มันมีตัวชุบ
ใครอยู่บนรถก็ยิงเลยใช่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 
เพื่อนเราอะผม
แต่เมื่อกี้อ่ะเพื่อนนอนกลางไฟไม่มีใครเอาเพื่อนเลยนะเว้ย
ลุงในมุมมองลุงเห็นยังไงอะในมุมมองลุงอะ
นอนเยอะ
คือไม่ว่าของกูจะมีตัวประมาณ 2-3 คนอ่ะรอชุบอย่างเดียวเลยจะไม่เล่นเลยอ่ะ กูจะเอาคน
ไม่คือไม่เล่นเลยก็คือไม่ฆ่าไม่ยุ่งเลย
ใช่จะชุบหาจังหวะชุบแล้วเพื่อนยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ เพื่อให้เพื่อนได้เกิดมาพวกข้าก็กินยากันตั้งแต่ไฟแรกเลยอ่ะพวกแบบอย่างยกตัวอย่างสายฟ้าเงี้ย เป็นไม้ฆ่าเงี้ยก็จะปล่อยให้สายฟ้าแบบกินยากันแล้วไล่ฆ่าอย่างเดียวไม่ชุบ
ไม่มีชุบ
ใช่ไม่มีชุบเลยฆ่าอย่างเดียวเลย
เซตได้นะพี่เซตได้นะ
แต่ว่า เราจะเอาวิธีนี้เล่นกับ LK ไม่ได้พี่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เราก็แค่ซ้อมให้ชินสคริปต์แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
อย่างนี้เราลองซ้อมเราผิดถูกพี่ว่ามันไม่ยากหรอก
มันไม่ยาก
ขอเนี่ยเราทำไปแล้วพอเราได้เจอหน้างานเราถึงจะแก้ได้
บางทีปืนเยอะปืนบนรถเยอะก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันวงไฟอ่ะมันจะหายไง
ก็มันมียากันยังไงก็ยิงไม่ล้มอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ปืนมันก็จะยิงฟรีอ่ะหมายถึงอ่ะอย่างพี่โดนยิงล้มใช่ปะพี่ก็กินยากันเลยแล้วพี่ก็ยิงตรงนั้นเลยพอมีคนมาปุ๊บใช่ไหมพี่ขึ้นรถเลย มันจะล้มแบบไวมากอ่ะ ปืนต้องเปลี่ยนมาเล่นมีดบ้างบางที
เราลองไฟนี้เล่นปืนในวงไฟแค่3คนที่เหลือเล่นลงไฟหมดเลยก็ได้มา ลองแบบนี้ก็ได้ปะ
แต่รอบนอกก็ไม่มีเลยใช่ไหมพี่
มาครับ
ใช่รอบนอกไม่ต้องเลย
เต็มตัวนะเต็มตัวนะ เดี๋ยวเพิ่งฆ่ากันเล่น
เล่น
เต็มตัวเต็มตัวเล่นไหมครับเล่นเขาเล่นปืนมาล้มเหมือนกันปืนมาล้มก็เซ็ตเหมือนเดิมแค่นั้นนะปืนไอ้พวกไฟก็รอไฟหรือเหมือนเดิม
ลง
ว่าไงน้อง
แพทหน้าหมีนี่นะ sniper อะ แบบสามารถเป็นปืนใหญ่อ่ะปืน
ไม่เดี๋ยวกู
ไกลๆแล้วยิงให้ล้มอ่ะ
กูคิดไปแล้วกูจะทำรถถังด้วยรถถัง
ปืนใหญ่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
sniper เพื่อยิงเพื่อนเพื่อนแบบได้อ่ะล้มอ่ะ
เดี๋ยวก็จะมีรถถังด้วยไงรถถังยิง stun ไงรถถังยิง stun ไงโป้งไงก็ stun หมดเลยทั้งวงไง
เออแล้วขอมีนิวเคลียร์ด้วยได้ไหม
ได้นิวเคลียร์ได้แล้วก็มีเครื่องบินด้วย
เป็นอาวุธใหญ่เปล่าครับผม
มีเครื่องบินด้วย
อาวุธใหญ่ไหม
ขอมีอาจารย์ดาวเทียมแบบส่ง
ได้
ปืนนีโออาร์มสตอร์
ได้ไหมได้ไหม
อยากได้ UFO มาดูดรถนะครับ
ได้
ขอมีดาวเทียมมาส่งออกไปข้างนอกสามารถแบบเห็นจุดเพื่อเรา
จัดไปจัดไปจัดไปไอเดียดี
ไม่เอา
เฮ้ยหยุดตีกันได้แล้วมึงหยุดตีกันได้แล้วมึงหยุดตีกันได้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอา
ไอ้แฟงเลิกเล่นได้แล้ว
เสือก
เฮียมันรอชื่อแม่ผมไม่ใช่
ทำไมวะ
ไอ้ตีเดี๋ยวมึงพอมึงไอ้นี่เสร็จใช่ป่ะมึงต้องไปบอกน้องด้วยนะว่าวิธีการเล่นปืนมึงเล่นแบบไหนอะ เพราะว่าเขาเล่นไม่เหมือนมึงอะหมายถึงที่เราเล่นอะ
พี่ตีโหดจริงครับพี่
หมายถึงเราไปบอกเสียไม่ได้นะ
ใช่เราต้องบอกเสียไม่ได้ว่าพรุ่งนี้เขาแข่งไง
ทั้งที่เขาชนะเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ดิไม่เกี่ยวไม่เหมือนกันดิ ที่นี่ไม่เหมือนกับที่เราเล่นดิ มึงแค่บอกวิธีเฉยว่าประมาณแบบไหนแค่นั้นเองเดี๋ยวเขาก็ไป
เขาจะบอกพี่ว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำนะ
เออ โอ้ยไอ้เฮียตีนี่มึงสอนกูดำ
โอ้อย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
โดนกูยิงตกเป็นว่าเล่นเลย
โดนกูยิง
ตอด
ครับ
แล้วก็อันนี้สำคัญด้วยนะสมมติใช่ป่ะเรารู้ว่าไฟแพ้แล้วใช่ไหมพวกปืนอ่ะเตรียมตัวหนีกันเลยหรือว่ามีดหรือว่าทุกคนอ่ะก็เตรียมตัวหนีได้เลยนะ แบบพยายามหนีขึ้นรถ
ไม่เป็นเคสเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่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 
เอาช่วยเพื่อนต่อ
ยังไงตำรวจก็เก่งอยู่ละ
ใช่ใช่ใช่ ยิ่งน้อยเท่าไหร่ช่วยเพื่อนเรายิ่งดีขึ้นอ่ะ
โอเคครับของลุงมีกี่คนอ่ะลุง
เฮ้ยใครเล่นค้อนเนี่ย
30โอเคจ้ะ
อันนี้เข้าวอลด้วย F5 เข้าวอลด้วย F5
มาได้ไม่เสียเวลาลองใหม่เว้ย
ลองดูลองใหม่ลองใหม่
เฮ้ยลีโอเล่นค้อนทำไมเนี่ย
มาเต็มตัวนะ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 เต็มตัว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 
ไม้ขึ้นหน้า
ไม้ขึ้นหน้าเหมือนเดิมไม้ขึ้นหน้าเหมือนเดิมตัวชุบด้วย
พี่จุกเปิดให้ได้ไหมเนี่ยพี่จุก
ชนเลยชนเลยชนเลยเพื่อนเล่นตรงกลางเพื่อนตรงกลางนะขึ้นมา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 นะ
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะแบลลี่เพื่อนตายตรงกลาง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 แบลลี่
แล้วตัวเนี้ยหัวเขียว
เพื่อนตายน่ะตายเยอะเลยตายเยอะเลย
ด้วย
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
กูล้มกูล้มกูล้มกินยากันกันด้วยกินยากันกันด้วย
เก็บตัวชุบหน่อยเก็บตัวชุบหน่อย
เก็บตัวชุบหน่อย
เก็บตัวชุบหน่อยเก็บตัวชุบเก็บตัวชุบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาชุบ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 
เฮ้ยเพื่อนตายตรงนู้น3คนน่ะเพื่อนตาย3คนน่ะเฮ้ยเพื่อนตายเยอะเฮ้ยมึงไปเล่นตัวเดียวทำไมเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะมึงอย่าเล่นตัวเดียวดิมึงดูดิเพื่อนตายโคตรเยอะเลย
ต้องหาลูกไปข้างหน้า
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเขาชุบกันเยอะแล้วเขาเริ่มชุบกันเยอะแล้วเพื่อนตายตรงนี้เพื่อนตายตรงนี้ เฮ้ยระวังปืนหลังปืนหลังระวัง เฮ้ยมาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อยมาเต้นสวย เพื่อนตายตรงข้างหน้าเยอะเพื่อนตายข้างหน้าเยอะเพื่อนตายข้างหน้าเยอะ เขากินยากันกันแล้วนะเขากินยากันแล้วนะเขากินยากันแล้วนะเขากินยากันแล้วนะ
สวยกูสวยกูกำลังจะสวยกูกำลังจะสวย
เพื่อนตายกลางไฟเยอะเพื่อนตายกลางไฟเยอะ
เพื่อนตายกลางไฟเยอะเขาก็ตายเยอะเหมือนกันเขาก็ตายเยอะเหมือนกันเปลี่ยนมีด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 
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดลุมยันหน่อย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 ขึ้นมาเปลี่ยนมีดลุมยันไปช่วยเพื่อนตรงกลางไปช่วยเพื่อนตรงกลางเปลี่ยนมีดลุมยันหน่อยยันลุมยันหน่อยลุมยันหน่อยลุมยันหน่อยลุมยัดลุมยัดลุมยัด ลุมยัดต้องตั้งหน่อยมาช่วยเพื่อนมา อูตรงนี้โอ้หลายเนี่ย
ช่วงเกงน้ำตาลเลยดิ
เฮ้ย ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
ยิงไม่ได้เลย
ยิงตัดให้หน่อยครับยิงตัดให้หน่อยยิงตัดให้หน่อย โดนไม้ซับเลย
ผมปืนผมกินอยู่แล้วพี่
โอเคโอเคกูชุบ
ผมชุบมาตินแล้วผมชุบมาตินแล้วลง
กูมึงยิงพวกนั้นไปเอาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
เกินตื่นหมดแล้วเลยจุกไอ้
แล้วชุบอยู่ชุบต่อชุบไปเรื่อยชุบแล้วชุบอยู่ชุบต่อสวย เฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนหายไปไหนหมดวะ
ลุมยัดลุมยัดลุมยัดฝั่งนี้ต้อง
ผมก็ได้นะผมได้นะ
ค่อยๆทีละคนทีละคน
ผมได้
ขวาขวา
น่าจะชุบลงชุบไปแล้ว
ได้
ไม่ตายนะเก่งไม่ตาย
หนึ่งคนไม้หนึ่งคนตามหน่อยไม้หนึ่งคน
ไปแล้ว
ขอไม้หนึ่งคนด้านหลังขอไม้หนึ่งคน
เราเลยเขาชุบไปแล้วเขาชุบไปแล้ว
มายัดเลยยัดเลย
สองรอบมัน
เขาเกิดได้ยังไง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ขวาหน้าหลัง
ชุบเลยชุบเลยชุบเขาเลยชุบเลยชุบเลยชุบเขา
แม่งตีอยู่ได้สองรอบไรพัก มึงตั้งใจใช่ปะ มึงฟ้องลุงแน่มึงตั้งใจตีกูนะ
ใช่ไหมนี่อ่ะเออ
เขาวอด้วยเขาวอด้วย
เมื่อกี้ที่ผมเห็นเขาถือพร้อมบวก3มาเหมือนจะไม่ใช่พวกเขานะจะเป็นกินเกียนเข้ามานะ
ไหน
มีค้อน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะไหนก็ไม่รู้
ใช่ผมเจอคนใช้ค้อนอ่ะใช้ค้อนวิ่งไล่ตีอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่มันเป็นค้อนบวก3แต่ไม่รู้
เป็นชุดฝั่งเขานะพี่ไม่ใช่ฝั่งเรานะ
พี่ลองฝั่งเขามีไม่พี่จะได้แจ้ง
ให้เขาแบบ
เฮ้ยเวลาชุบอะบางคนยังเห็นสไลด์
ลองถืออาวุธให้หมดได้ไหมครับมันเหมือนมีคนเกรียนถือค้อนบวก3นะไม่รู้ว่า
เออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ก็ที่ผมคิดไปเมื่อกี้ค้อน
ไอลีโอพี่ลีโอ
พวกเราอ่ะพวกเราฝั่งเราอ่ะ
พวกเราวะ
ใช่ครับ
ไม่ไอลีโอไอลีโอ
อ๋อพวกเขาโอเค
ไม่มีแต่ถือค้อนมาเล่นด้วย
ถือค้อนบวก3
อยู่ตอนแรกกูคิดว่ามาเช
แล้วบอกให้ผมทุบด้วยนะเขาไม่มีที่ชุบด้วยนะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้เขาน่าจะไม่ได้เซ็ตแน่
ไม่ได้เซ็ตอะ
ของอะ
รอบนี้ยากันไม่มีนะเล่นยากหน่อยยากันไม่มีนะรอบนี้
เขาจะเอาแล้วนะเขาจะเอาแล้วนะ
มาเพื่อนมาเอาแข็งๆหน่อยแข็งๆหน่อย
มาเขาแล้ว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 มาเขาแล้ว
เกียร์ลุงไง
มาให้กูวิ่งเลยไอ้สัตว์ได้เฮ้ยช่วยกูด้วยเล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบเพื่อนด้วยนะเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะเพื่อนตายแล้วชุบเพื่อนด้วยนะ
เพื่อนนะ
ชุบเพื่อนด้วยนะกูไม่ตาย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 
กูชุบแล้วกูชุบแล้วนะกูชุบแล้วนะ
เพื่อนตายแล้วชุบเพื่อนด้วย
พี่ทำไมก็ได้
ปืนหลังบ้านร่วง2ตัว
ร่วง3ร่วง3ปืนหลังบ้านเขาชุบตรงกลางหลังบ้าน
ชุบแล้วชุบแล้วนะ
ได้กับไฟชุบได้กับ
เกิดมาเล่นเกิดมาเล่น
ไม่ไม้เราตาย
กู
โดนสตาร์เพื่อนหน่อยสตาร์เพื่อนหน่อยสตาร์เพื่อนหน่อยสตาร์
เล่นไปเล่นไปเบคกูจ้องมึงอยู่มึงไม่มีตายเนาะมึงเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
อยู่ครับชุบแฟงแล้วชุบแฟงแล้ว
โอเคชุบแล้วโอเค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 
ของครับได้กระสุนแล้ว
ชุบเพื่อนกลางไฟ
แฟงตื่น
หายเวทด้วยนะหายเวทด้วยนะไอเวทตายเปล่ามึงเช็คไอเวทด้วยนะ
ช่วยก่อน
แฟงตื่นแล้ว
ไอเวทไม่ตายเวทไม่ตายเวทไม่ตาย
เพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนเรา
ช่วยกันยัดตรงกลางหน่อยช่วยกันยัดหน่อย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 
เรา comeback is coming เพื่อนเรา comeback is coming
สตาร์ช่วยเพื่อนสตาร์
เพื่อนขึ้นมา
สตาร์ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนกูรอยิงอยู่สตาร์ช่วยเพื่อน
เยอะช่วยเพื่อนเยอะเพื่อนเรา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนสตาร์ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนยิงอยู่ช่วยเพื่อนเลย
ช่วยเพื่อนขึ้นมาเพื่อนช่วยเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนมาเราไหวเราไหวช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนเพื่อนตายทางขวา
เวทตาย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 ชุบเวทชุบเวทมาชุบเวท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 
กูยังอยู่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 ชุบไปชุบไปสตาร์
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนกูยังอยู่กูยังอยู่
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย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 เอาเพื่อนหน่อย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 ลุมยัดลุมยัดลุมยัดหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังเขายัดเขาชุบเขาชุบเขาชุบซ้ายขวาหน้าหลังนะปลุกปีศาจขึ้นมานะปีศาจขึ้นมารอบนึงนะช่วยกัน
ตรงนี้เขายัง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาดิปิดดิ
โหลกันกูหน่อยโอ้กูตายได้อย่างงี้ตายเฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวยเกิดขึ้นมาแล้วชุบต่อเกิดขึ้นมาชุบต่อเพื่อนเราไหวเราไหวเราไหวเพื่อนเราไหวเพื่อน
เล่นไปเล่นไปกูตามกูตามกูไม่ตาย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 
ซอมบี้ขึ้นมาเพื่อน
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเล่นไปเล่นไปกูชุบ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 
น้องชายสวยบอสบอสบอสกูชุบไปเรื่อยบอสบอสกูชุบไปเรื่อยน้องน้องพี่ชุบเกิดขึ้นเรื่อยน้องชายเกิดอะไรเกิดไม่เกิดมามาชุบเพื่อนดิฮัลโหลเพื่อน
เพื่อนด้วยเฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบแล้ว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 มึงแคนมึงแคน
รอยิงอยู่ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลสตาร์ทเท้าชุบเพื่อนทางขวาขึ้นหน่อย
ตายได้ไงอะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยชุบเพื่อนได้โหลช่วยฮัลโหลเพื่อนยิงยิงกูยิงกูยิงกูหน่อยปืนปืนมือปืนมือปืนอย่าลืมกูมือปืนมือปืนอย่าลืมกูมือปืนอย่าลืมกูกูตายกูยังไม่ตายนะไอ้ฮัลโหลเพื่อน
ไม่เห็นไอ้นี่นะเบลเลอร์เขาน่ะกลางไฟเลยน่ะไอ้สัตว์
บอสบอสบอสซ้ายมือบอสเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบแป๊บนึง
เฮ้ยขอบวงไอ้ตีขอบวงไอ้ปืนมึงขึ้นรถหน่อยเด็ปืนมึงขึ้นรถหน่อยเด็มันมีแท็กสีแดงอยู่เนี่ยยิงฟรีเห็นปะ
สวยสวย
เนี่ยแท็กสองคันเลยปืนมึงขึ้นรถหน่อย
พี่หาหน่อยพี่จู
บอสบอสบอส
โดนยิงเขาโดนยิงเขาโดนยิง
ปืนมึงขึ้นรถหน่อยดิมึงไล่ชนรถเขาหน่อย
เขาชุบนะเขาชุบคนนี้นะคนนี้นะเราเล่น
บอกโดนซ้ำกูซวย
ตายนะไม่ตายนะตรงเนี้ย
เกิดแล้ว
ตัวยืนนะโอ้ยตัวยืนนะไม่ตายครับไม่ตาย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 
ต้องคอยชี้
ตายยัดหน่อยยัดหน่อยสวยครับ
เขา
เห็นบอลเลอร์ป่ะบอลเลอร์แดงอ่ะบอลเลอร์แดง
อันนี้ JK ล้วนป่าวะที่เล่นอยู่เนี่ย30 คนเนี่ย หมดแล้วปะ ชุบตรงนี้เลยชุบตรงนี้เลยชุบตรงนี้
ตกตกตกบอลแล้วตก กูก็ตกเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมจ้องไอ้เชียเวทเองไม่ต้องกลัว
กดให้ก่อน
เฮ้ยชุบเขาด้วย
ลงลงลงพี่ลงลงลง
มาชุบเขาด้วยมาชุบเขาด้วย
รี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  รีแล้วรีแล้ว
ตอสตอส พี่ว่าพักก่อนดีกว่าน้องๆพี่ว่ามันเพลียด้วยแหละมันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะมันคนก็ไม่ครบด้วยเนาะ แต่พรุ่งนี้แบบไม่นี่ว่ะ
ได้ได้ได้ลุงครับขอบคุณครับเจ
ได้เลยได้เลยได้เลย
แล้วก็ลงครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็ได้อะไร
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอชนะครับพี่ขอชนะครับ ขอชนะครับพี่ชายขอชนะแบบขาดร้อยพี่สวยสวยครับชนะขาดชนะขาดตรงนี้ชนะขาด
ได้เลยเป็ดนี่
เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอา
เด้งหน่อยพี่เดี๋ยวทุกพี่เด้งหน่อยครับ
ไปเข้าไปฟาร์มต่อไป 1.0 ต่อไป